สี่กระทรวงหลักนะครับ กระทรวงที่ดูแลมาตรฐานการผลิตนะครับ มาตรฐานวัตถุดิบนะครับ ก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มาตรฐานโรงงาน มาตรฐานอาคารขึ้นอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ การพัฒนาและรับรองความก้าวหน้าแทนแทนเทคโนโลยีขึ้นอยู่กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ การสนับสนุนจากผู้รู้นักวิชาการนะครับ มาจากทบวงมหาวิทยาลัย แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นรากฐานสำคัญในการที่จะขยายองค์กร ของ ซี เอ็ม เอช และองค์กรอื่นๆด้วยนะครับ ว่าผู้ประกอบการเนี่ยถ้าขาดพื้นฐานของหน่วยงานของรัฐที่จะสนับสนุนหรือรับรองคุณภาพแล้วเนี่ยองค์กรจะก้าวไปข้างหน้าได้เนี่ยไม่เต็มศักยภาพนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับสินค้านะครับที่มีแนวโน้มว่าจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตเป็นยาแล้วก็อาหารเสริมนะครับ แล้วก็คุณภาพของอาหารที่มีมาตรฐานสูงเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจเลือกสินค้าที่มีคุณภาพตามราคาที่เราพร้อมจะจ่ายแล้วก็จ่ายไหวนะครับ บริษัทก็จะเป็นทางเลือกที่จะนำส่งผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เราหวังว่าจะมีความสามารถในระดับสากลและก็นานาชาติครับฝาก ซี เอ็ม เอช แล้วก็ Major Biolife ไปด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคำถามอันนี้ค่อนข้างตอบยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำลายทำลายความเชื่อเดิมๆของความเป็นสมุนไพรไปแบบสิ้นเชิง เราเปลี่ยนจักรวาลของความเชื่อเดิมเป็นการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เพราะเป็นเรื่องเดียวที่คนยอมรับแบบนี้ทั่วโลก ถ้าเราที่ทำแบบนี้ซ้ำอีกล้านครั้งก็ต้องได้ผลลัพธ์แบบเดิม ถ้าเรามีการควบคุมการผลิตตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ เรามั่นใจนะครับว่าการยืนยันจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในระดับประเทศทั้งสามท่านเนี่ยจะเป็นเครื่องบอกได้ว่าทำไมต้องบริโภคของเรานะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่อยากจะให้เป็นทางเลือกที่ทำให้เราเนี่ยเป็นตัวเลือกเวลาคนที่คิดถึงเราเมื่อคิดถึงสุขภาพที่ดี ผมฝากไว้แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
คิดถึง
จะยืนยันนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนกลุ่มคนที่ตั้งใจจะนำส่งผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ดีต่อสุขภาพ เป็นการยืนยันเป็นข้อความใหญ่ของวันนี้ และเราหวังว่าคนที่ได้ยินข้อความนี้ที่อื่นที่ได้ฟังและเข้าใจเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่ากระบวนการขั้นบันไดกว่ามาถึงวันนี้เนี่ยมันมีคนพูดว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน ผมคิดว่าภายใน สิบห้า ปีข้างหน้าเราจะเป็นยานะครับ แม้แม้ว่าจะยากนะครับ แต่เราก็หวังว่าคณะเภสัชจะช่วยดันให้เราเป็นยา แล้วก็กลับมาดูแลสุขภาพของทุกคนนะครับ ที่จะขึ้นขบวนรถไฟไปจนกระทั่งอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับอย่างที่คุณณัฐวิทย์บอกนะครับว่ากรุงโรมไม่ได้สร้าง